ในการเลี้ยงนกเนี่ยเราสร้างได้แค่ตัวบ้านแล้วก็ให้ความปลอดภัยเขาส่วนอาหารการกินเขาหาเองครับพี่รายได้เราขึ้นกับความสวยของรังด้วยนี่เลยเราทำเงินจากตรงไหนตัวนี้ก็คือรังค่อนข้างขาวนะครับ
นี่นะครับ ครับ
สวยๆก็จะขาวเงี้ย
เขาดูกันยังไงครับ
นี่แหละขาวนี่คือราคาแพงจะเป็นรังถ้วยนะครับที่เขาเรียกเนี่ยส่วนเนี่ยก็จะคือรังมุมรังกระเทยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวครับ ครับ
รังมุมเนี่ยก็จะราคาน้อยน้อยลงหน่อยแต่เนี่ยรังที่มันทำเนี่ยรูปทรงเนี่ยคือก็จะแพง
การเลือกไม้มันสำคัญแค่ไหนเนี่ย
สำคัญครับในปีที่2เนี่ยเราจะทำรังขาวถ้าไม้เราไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นข้อจำกัดในเวลาเราอัดความชื้นเล่นกับความชื้นเล่นกับอากาศตัวนี้ก็จะเป็นไม้แคมปัสนะครับจะเป็นไม้คล้ายๆไม้แดงนี่แหละครับในตลาดบ้านนกจะมีอยู่3ชนิดนะครับไม้สยา สยาแดงสยาหิน
ครับ
แล้วก็แคมปัส ทำเลที่ดีนี่เป็นอะไรที่เยี่ยมมากอยู่ในแหล่งอาหารคือให้มันใกล้แหล่งน้ำใกล้ป่าเพราะว่าแมลงเขาอยู่ตรงนั้นนกก็จะไปตรงนั้นนะครับสำหรับผมนะครับผมจะไม่ให้อยู่ไกลมากเพราะว่าทำเลที่ดีถ้าเราดูแลไม่ถึงก็เหมือนเดิมครับ
ในการเลี้ยงหรือว่าในการทำบ้านนกเนี่ยต้องมีอะไรบ้างครับ
อันดับแรกทุนก่อนควรจะเป็นเงินเย็นครับไม่ควรจะกู้มาคือนกเนี่ยมัน มีระยะรอคอยก็คือ 1-2 ปีนะครับในการเก็บรังกว่าจะมีรังพอให้เก็บเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยก็ต้องใช้เวลา 1-2 ปีผมเน้นย้ำสำคัญเสมอว่าโครงสร้างให้ทำให้ได้มาตรฐานถ้าเราจะทำไปซ่อมไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบว่านกอ่ะไม่ค่อยเพิ่
ครับ
มช้าเพราะว่าพวกนี้มันค่อนข้างที่จะระแวงครับ
เราจะทำให้นกเข้ามาอยู่ในรังได้ยังไงครับ
มันมีปัญหาหลักๆก็คือการพานกเข้าตัวบ้านนี่แหละครับถ้าพานกเข้าตัวบ้านไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้นกครับพอเข้ามาแล้วเขามาเจอคู่ มาจับคู่เดี๋ยวเขาก็จะตัดสินใจอยู่เองถ้าบ้านเราดีนะครับคนที่ทำนกแล้วเราไม่ได้นกก็คือเอานกเข้าตัวบ้านไม่ได้บินเต็มหลังคาแต่เอานกเข้าบ้านไม่ได้ปกติ
นกนะมันมีแต่มันไม่เข้า
นกมันมีแต่คุณจะทำยังไงให้มันมาสำรวจไม้คุณสำรวจตัวบ้านคุณ
อ๋อ
แค่นั้นเองครับ
อันนี้คือเทคนิค
ตอนนี้ต้องถามเลยว่าจังหวัดไหนที่ไม่มีบ้านนก
ครับ
ถ้าในอีสานเนี่ยผมพูดเลยว่ามีทุกพื้นที่จริงๆบางทีถามว่าจุดนี้มีนกไหมผมไปเทสแล้ว
ก็คือสร้างได้เกือบทุกพื้นที่
เกือบทุกพื้นที่ครับพี่
ครับ
คือมันจะเร็วจะช้ามากกว่าครับแต่สำหรับผมผมทำเข้าทุกหลัง
แนะนำตัวครับพี่
ครับสวัสดีครับผมโหน่งมักนิยมบ้านนกแอ่นนะครับเดี๋ยวจะพามาดูบ้านนกนะครับมาชมด้านในกันนะครับว่า คร่าวๆมีอะไรบ้างครับ
พี่โหน่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่101ครับบ้านป่ายางตำบลขอนแก่นนะครับ
ครับ
หลังนี้ก็จะเป็น4x16ครับ ความกว้าง4ยาว16เมตรนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะ ครับ
เปิดเข้ามาห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้อง control นะครับ
ครับอ๋อนี่เป็นชุด control
อันนี้เป็นชุด control นะครับ ก็คือผมจะเป็น เกษตรกรผู้เลี้ยงด้วย แล้วก็เป็นผู้รับเหมาสร้างด้วยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นชุด control นะครับ
อธิบายชุด control คืออะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ชุด control ก็สำหรับหลังนี้มันจะมีสองหลังที่ติดกันนะครับ ก็จะมี control แยกเสียง2 ชุดนะครับ
อ๋อ
แล้วก็หมอกพัดลมความชื้นนะครับไฟต่างๆ
ครับ
ระบบอินเทอร์เน็ต เข้าท่อทุกอย่างครับ พร้อม
ครับ
ระบบความชื้นทุกอย่างรวมในนี้ครับ
อืม
เดี๋ยว
หนึ่งคือมีเสียง
ใช่ครับ มีเสียงครับ
อ๋อมีอุณหภูมิมีความชื้น
ครับมีอุณหภูมิมีความชื้นครับ
ครับและสำคัญก็คือมี Wi-Fi ด้วย
มีต้องมีระบบเน็ตครับ เพราะว่าแผงผมเป็นออนไลน์ครับ
อ๋อคือดูข้างนอกได้เลย
ดูข้างนอกสั่งการทุกอย่างครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้าด้านในกันดีกว่านะครับ
ไปดูกันครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงกว่า
ก็
อ๋อ
จะเข้า หลังเก่าหรือจะเข้าหลังใหม่ก่อน ก็เข้าทุกหลังนั่นแหละเนาะ
ให้
อันนี้จะเป็นหลังเก่านะครับ
ครับ
หลังเก่าก็จะค่อนข้างมีนกแล้วก็จะมืดหน่อยนะครับ ที่จริงบ้านนกนางแอ่นเนี่ยมีมานานแล้วครับ มี ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กเลย แต่ว่าทีเนี้ยเขาจะนิยมกันช่วงทางใต้นะครับ ช่วง 20 ปีขึ้นหลังเนี่ยเขาสำรวจเจอว่านกเนี่ยอพยพมาอยู่ทางอีสานนะครับ ก็คือ ก็เริ่มเลี้ยงกันมา เริ่มมี นักลงทุนจากทางใต้ขึ้นมาทำครับ แล้วทีนี้ก็เริ่มแพร่หลายขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่งจะมาบูมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่ครับ
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องบ้านนกเนี่ยผมรู้จักมาน่าจะร่วม 10 ปีแล้ว แต่เพิ่งได้มาลงทุนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้
ครับ ต้นทุน
ต้นทุนสูงครับ
ครับอืม
หลังนี้ผมเริ่มต้นด้วยขนาดมาตรฐานครับ 4x16 ครับ
แล้วทีนี้ในการเลี้ยงนกอ่ะเราเอาอะไรครับที่นี่
ขนาดไม่ ในการเลี้ยงนกเนี่ยเราสร้างได้แค่ ตัวบ้านแล้วก็ให้ความปลอดภัยเขาส่วนอาหารการกินเขาหาเองครับพี่
อ๋อคือเราทำเงินจากตรงไหนดีกว่าอ่ะ
นี่เลยเราทำเงินจากตรงไหน อันนี้นะครับ
อ๋ออันนี้นะครับ
ตัวนี้ก็คือรังค่อนข้างขาวนะครับ
ครับ อ๋อคือ
ตัวนี้เรายังเก็บไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเข้ามาชุดหนึ่งแล้วมันยังมีลูกนกอยู่นี่ ตัวลูกนกเนี่ยหางไขว้นี่เดี๋ยวก็บินละเดี๋ยวก็จะโบยบิน พอลูกนกเขาบินเราค่อยเก็บนะครับ
อืมคือเดี๋ยวขออนุญาตส่องไฟตรงนี้หน่อยนะครับอ๋อมันก็จะยังมีแม่นกอยู่ใช่ไหมครับพี่เนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ เราทำรายได้หรือว่าสร้างรายได้จากการที่เก็บรังใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็รายได้เราขึ้นกับความสวยของรังด้วยนะครับคุณภาพรังแล้วดูช่องนี้ก็ได้พี่
อ๋อ ไปเดินไปอีกครับ
นี่ครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เก็บปกติเนี่ยเราจะเก็บขี้นกอันนี้ผมไม่ได้เก็บมาสักเดือนหนึ่งละ
ครับ
นี่นะครับ
อ๋อครับ พูดในนี้ก็จะมีเยอะเลยเนาะ
ก็พอสมควรครับพอสมควรรังใหม่
ครับ
ครับ นี่ครับ
แล้วทีนี้ผมถามต่อนะครับ ว่าเราจะทำให้นกเข้ามาอยู่ในรังได้ยังไงครับ
คือการที่จะทำให้นกเข้าตัวบ้านเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหลักของคนทำบ้านนกเลยก็คือ
ครับ
บ้านที่ไม่มีนกบ้านที่ สร้างแล้วนกไม่อยู่เนี่ยมันมีปัญหาหลักๆก็คือการพานกเข้าตัวบ้านนี่แหละครับถ้าพานกเข้าตัวบ้านไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้นกครับ
อืม
พอเข้ามาแล้วเขามาเจอคู่ มาจับคู่เดี๋ยวเขาก็จะตัดสินใจอยู่เองถ้าบ้านเราดีนะครับ
ครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเลือกทำเลที่ดีมีผลไหมครับ
ทำเลที่ดีนี่เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
ครับ
คือถ้าเป็นทำเลที่ดีเนี่ยก็ควรจะอยู่ สำหรับผมนะครับผมจะไม่ให้อยู่ไกลมาก เพราะว่าทำเลที่ดีถ้าเราดูแลไม่ถึงก็เหมือนเดิมครับ
อืม
อย่าให้มันอยู่ไกลมาก
ครับ
แล้วก็ อยู่ในแหล่งอาหารคือให้มันใกล้แหล่งน้ำใกล้ใกล้ป่า เพราะว่าแมลงอ่ะเขาอยู่ตรงนั้นนกก็จะไปตรงนั้นนะครับ
อืมครับ แล้วในการทำบ้านนกเนาะอย่างที่เราทำอยู่ตรงนี้
ครับ
เราต้องแบบ ควบคุมหรือว่าต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับพี่
ก็คือเวลาผมแซะรังออกเก็บรังเนี่ย
ครับ
ผมจะมีการล้างไม้ประจำปีครับ
อ๋อมันเป็นไม้พิเศษสำหรับเลี้ยงนกไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ หลังเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็น มันจะไม่พิเศษอะไรเลยก็คือไม้สยาเนี่ย ผมไม่ใช้แล้วทุกวันนี้ครับอันนี้ยังเป็นไม้สยาอยู่แต่หลังใหม่ผมจะเป็นแคมปัสเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู
ครับ อืมในการเลี้ยงหรือว่าในการทำบ้านนกเนี่ยต้อง มีอะไรบ้างครับเช่นหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ไม่รู้
ทุนก่อน
ครับ
ทุนก็คือควรจะเป็นเงินเย็นครับไม่ควรจะกู้มา
อืม
อันดับแรกคือนกเนี่ยมันมีระยะรอคอยก็คือ 1-2 ปีนะครับในการเก็บรัง กว่าจะสร้างประชากรกว่าจะเก็บรังกว่า จะมีรังพอให้เก็บเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยก็ต้องใช้เวลา 1-2 ปี
อืม
นะครับแล้วก็ 2เรื่องโครงสร้างผมเน้นย้ำสำคัญเสมอว่าโครงสร้างให้ทำให้ได้มาตรฐานก็คือโครงบ้านนกเนี่ยมันมีระยะรอคอยถ้าเราจะทำไปซ่อมไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบว่านกอ่ะไม่ค่อยเพิ่มช้าเพราะว่าพวกนี้มันค่อนข้างที่จะระแวงครับ
ครับ อืม แล้วทีนี้นกในที่เราเลี้ยงเนี่ยมันเป็นนกอะไร
อันไหนพี่
นกที่เราเลี้ยงหรือว่าที่ให้เขามาอยู่เนี่ย
ก็จะเป็นนกแอ่นกินรังเนี่ยผมไม่ค่อยแม่นเรื่องว่าสายเลือดมันมีกี่สายเลือดในไทยที่กินรังนะ
มัน อ๋อครับ
นี่แหละครับก็จะเป็นนี่แหละก็ไม่ใช่อยู่ตามต้นตาลไม่ใช่เกาะสายไฟนะ
อืม ครับ
คนละพันเลยครับ
อืมมัน
พวกนั้นไม่ใช่พวกนั้นเขาเอา <coughs> เศษ
ครับ
ฟางเศษอะไรทำครับเศษหญ้าทำ
ครับ แล้วสมมติถ้าผมจะเอาไปทำที่บ้านเนาะสมมติเนาะพี่เนาะ
ครับ
ผมต้องดูยังไงว่าตรงนี้มีนกหรือว่ามีเทคนิคการดูยังไง
ถ้าในอีสานเนี่ยผมพูดเลยว่ามีทุกพื้นที่จริงๆใช่เพราะว่าในระยะเวลา
อ๋อเหรอครับ
7-8 เดือนที่ผมเดินทางทั่วอีสานรับเหมาทั่วอีสานเนี่ย คือผมไปกับทุกพื้นที่ทุกจังหวัดจริงๆครับ
อืมก็คือมีทุกที่
เทสมาหมด
ครับ
เทสจนทุกวันนี้ผม จนโทรมาบางทีถามว่าจุดนี้มีนกไหมผมไป test แล้ว ครับ
อ๋อ ก็คือสร้างได้เกือบทุกพื้นที่
เกือบทุกพื้นที่ครับพี่
ครับแล้วตรงไหนที่จะไม่มี พื้นที่ที่จะไม่มีเช่น
เอาตรงไหนที่ไม่มีดีกว่าพี่
อ๋อ
ตอนนี้ต้องถามเลยว่าจังหวัดไหนที่ไม่มีบ้านนก
ครับ
ครับจังหวัดไหนที่ไม่มีบ้านนกดีกว่า
อืม แล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่า เอาไปตั้งแล้วไม่มีนกเข้า
เปอร์เซ็นต์คื
อย่างนี้ไหมครับ
อมันจะเร็วจะช้ามากกว่าครับแต่สำหรับผมผมทำเข้าทุกหลัง
อ๋อ
คือเราทำที่ผมบอกว่าเราทำยังไงก็ได้ให้นกเข้าตัวสำรวจตัวบ้าน
ครับ
คนที่ทำนกเราไม่ได้นกก็คือเอานกเข้าตัวบ้านไม่ได้บินเต็มหลังคาแต่เอานกเข้าบ้านไม่ได้
อืม อ๋ออันนั้นคือปัญหาของ
นั่นแหละคือปัญหาแต่ปกติ
นกนะมันมีแต่มันไม่เข้า
นกมันมีแต่คุณจะทำยังไงให้มันมาสำรวจไม้คุณสำรวจตัวบ้านคุณ
อ๋อ
แค่นั้นเองครับ
อันนี้คือเทคนิค
ใช่แล้วทำยังไงก็ได้ให้ตัวบ้านเนี่ย ให้ตัวบ้านเรานิ่งไม่ใช่ว่าผมก็งงกับบ้านใหม่ที่ว่า
ครับ
ต้องความชื้น90ต้องความชื้นอันนี้ตลอดทำความชื้นตลอดอันมันไม่ใช่เรื่องผม <laughs> ครับ
อืม อ่ะ เดี๋ยวระหว่างคุยเนาะเดี๋ยวขอชมรังนิดนึงพี่อ่ะ
ได้ครับ
รังไหนที่สวยๆพี่เรา
สวยๆก็จะขาวเนี่ย
เขาดูกันยังไงครับ
นี่แหละขาวนี่คือราคาแพงนี่พวกนี้
อ๋อเดี๋ยวนะครับผมขอซูมใกล้ๆก่อนนะพี่
เอาขาวไว้ก่อน
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอครับโอ้โอเคครับ นี่นะครับรัง อ่ะอธิบายนะครับพี่ลักษณะประมาณไหนครับพี่นก
ไอตัวนี้คือจะเป็นรังถ้วยนะครับที่เขาเรียกเนี่ยครับ
อืม
ส่วนเนี่ยก็จะคือรังมุมรังกระเทยนะครับ
ครับ
รังมุมเนี่ยก็จะราคาน้อยน้อยลงหน่อยแต่เนี่ยรังที่มันทำเนี่ย
อ๋อ
รูปทรงเนี่ยคือก็จะแพง
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรังที่อยู่มุมรังมุมรังกระเทยครับ
อ๋อ
เนี่ย แต่ว่าส่วนมากเนี่ยนกเขาก็จะทำมุมก่อน
ครับ
เขาจะทำจากมุมก่อนแล้วก็ค่อยขยายออกมา
อ่ะ อ๋ออันนี้เพิ่งรู้แล้วนี่ว่ามัน
ครับ
คือการที่อยู่มุมเนี่ยราคาจะไม่ดีอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจเท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมอ่ะพี่
มัน
นี่เนาะท่านผู้ชม
คือ รูปทรงอะพี่รูปทรงอะครับ
อ๋อ
ผมก็อธิบายเป็นคำพูดยากอยู่
ครับ
ความ นิยมมั่งครับ
อ๋อครับอันนี้เสอืม
เนี่ยรังมุมเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าแต่ว่าบางทีก็ถ้าขาวมากๆก็แพงกว่าพวกนี้นะถ้าพวกนี้มันดำ
อืม ก็มีสององค์ประกอบก็คือตำแหน่ง
ครับ
ตำแหน่งแล้วก็ความขาวความสะอาดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อพูดอันนี้เต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวโทษนะครับเราเข้ามาส่งเสียงดังๆนี้เขาเป็นไรไหมครับ
ก็ ไม่เป็นไรพี่เราเข้ามากวนเขาแล้วล่ะ
โดยคือโดยปกติการเลี้ยงนกเนี่ยเรามากวนได้ไหมครับ
ปกติเนี่ยบ้านใหม่ 3-4 เดือนไม่ควรจะเข้าครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันก็ขึ้นกับว่า เราก็เข้ามาดูความเรียบร้อยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ดีนะครับไม่มีนกตายไม่มีอะไรแต่ผมต้องมาเก็บขี้บ้างแล้วล่ะ
อืม ทีนี้เนาะเดี๋ยวผมสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาดูกับเราเนาะเดี๋ยวผมอยากให้พี่แนะนำว่าในบ้าน
ครับ
ในพื้นที่ในห้องเนี้ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไอ้นกพวกเนี้ยมันเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มมีก้อนมีสังคมเหมือนเรานี่แหละเหมือนคนนี่แหละครับเรากั้นเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวเขา
อืม
นะครับ ส่วนพวกนี้ก็ ส่วนปลั๊กพวกนี้ก็คือปลั๊กและอุปกรณ์ที่เราติดเข้าไปอันนี้ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ
ครับ ครับแล้วข้างบนนี่คืออะไรครับพี่น้อง
อันนี้ก็คือเป็นไม้ตีรังครับ
อ๋อไม้ตีรังแล้วอันนี้แหละครับเนี่ย
อันนี้ก็คือลำโพงเสียงในนะครับแต่ว่าลำโพงเสียงในเนี่ย
อ๋อ
หลังแรกผม ว่าจะเข้ามาปรับปรุงอยู่
อันนี้ก็อ๋อมีนกด้วยเนาะ
ใช่ลำโพงมันเก่าแล้วครับมันขาดหมดแล้วมันเป็นรุ่นเก่าที่ผมไม่ใช้แล้วลำโพงพวกนี้ต้องเปลี่ยนออกแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าผมก็
หนึ่ง
รอช่วง
หนึ่งห้องเนี่ยควรจะมีลำโพงทุกห้องไหมครับหรือว่ายังไง
คืออันนี้มันก็เป็นเทคนิคมันก็ควรจะมีทุกห้องครับ
ครับ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าช่างเนี่ยเขาจะใส่อะไรเสียงในเสียงนำทาง
อืม
แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่แบบครับ
อ๋อ ครับ ก็คือแต่ละที่เห็นลำโพงเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เสียงเดียวกัน
ไม่ได้ใช้
อ๋ออันนี้แล้วแต่เทคนิคของผู้ทำ
ก็แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่อันนี้สำหรับใครที่อยากติดตามผมก็คือ Facebook นะครับโหน่งเสถียรพงศ์นะครับ NONG SATHAINPONG นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อ 0808965909 โหน่งนะครับมักนิยมบ้านนกแอ่นรอแบบมีอนาคตโทรมาเลยครับ
ขอบคุณพี่โหน่งอีกรอบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ